ท่านผู้ชมครับผมมีเรียบร้อยคือวุ้นเส้นกระเทียมดองนะครับเห็ดหูหนู แล้วผมมีกะหล่ำปีต้นหอมมะเขือเทศแน่นอนครับมีไข่เรามีน้ำมันด้วยเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยดำแล้วก็ซอสหอยนางรมเราต้องเตรียมเพิ่มนิดหน่อยครับคือผมจะหั่นมะเขือเทศหั่นให้เป็นขวางชิ้นบางๆแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าไส้เยอะแบบนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำให้ วุ้นเส้นเราแฉะให้ออกซะหน่อยก็ได้ เราได้มะเขือเทศแล้ว ผมก็จะมีต้นหอมด้วย ผมหั่นเป็นป้องๆแบบนี้นะครับ ใครจะหั่นเป็นเล็กกว่านี้ก็ได้นะ เรียกว่าตามสะดวกเลย ผมก็จะมีกะหล่ำปีเพราะฉะนั้นกะหล่ำปีเนี่ย ผ่าครึ่งออกมาแล้วเก็บไว้ใช้อย่างอื่นแล้วเราก็ซอยอย่างนี้ครับ เรียบร้อยเอามารวมกับนี้ก่อน ผมก็จะมีวุ้นเส้นครับแน่นอนครับเราเรียกว่าผัดวุ้นเส้นแต่เยอะเกินไปนี่มันก็จะดูแล้วมีแต่ตัววุ้นเส้นมันก็จะไม่น่าอร่อยเท่าไหร่ ผมก็เลยเอาวุ้นเส้นมาตัดเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แช่น้ำนะครับ ผมยังไม่ใส่ผสมกันไปตรงนี้แต่ว่าเตรียมรอไว้ตรงนี้ก่อนอาจากนั้นเสร็จแล้วมีเห็ดหูหนูครับเอาโคนเห็ดที่ติดกับเชื้อเห็ดเนี่ยออกก่อนนะครับ เห็ดหูหนูหั่นหนากว่าตัววุ้นเส้นนะครับ และหั่นเป็นตำยาวแบบนี้ ตรงนี้ครบครับวุ้นเส้นไข่กะหล่ำปีต้นหอมมะเขือเทศเห็ดหูหนูผมก็จะเริ่มที่จะผัดก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ อันนี้ให้น้ำมันร้อนๆหน่อยครับให้น้ำมันร้อนๆหน่อยกระเทียมดองท่านผู้ชมกระเทียมดองผมหั่นบางๆแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็จะมีน้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะครับสำหรับใส่ให้เขามีรสชาติและมีกลิ่นมากขึ้นแต่กระเทียมเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องลงไปผัดนะครับเพราะกระเทียมเนี่ยเราไม่อยากให้เขาไปสุกในน้ำมันไม่เหมือนกระเทียมสดที่เราลงไปในน้ำมันแบบนี้ก็เป็นกระเทียมดองที่หั่นบางๆแล้วเดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมกับผักที่เราจะผัดรวมกันให้สลบหรือให้สุกอย่างนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะมี ไข่นะครับใส่ลงไปในน้ำมันที่ร้อนๆ ผมก็ใส่ไข่ เวลาใส่ไข่ตรงนี้เนี่ยน้ำมันก็อย่าไปอย่าไปร้อนมากๆนะครับเห็นไข่ไหมครับ ไข่เป็นแบบนี้เสร็จแล้วผมใส่วุ้นเส้นลงไป คือเราไม่ให้ไข่เนี่ยสุกมากไปนะครับ ให้เขา อยู่กับวุ้นเส้นของเราด้วยก็คือว่าให้มีความชื้นของไข่เนี่ยอยู่กับวุ้นเส้น แล้วก็เร่งไฟให้ร้อนเลยตอนนี้ได้ครับ ก็ผัดให้วุ้นเส้น ไข่หอมนะครับ พอวุ้นเส้นเราแช่น้ำนุ่มแล้วไข่เริ่มหอมไข่เริ่มกระทุน้ำมันเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะใส่ นี่เลยครับเห็ดหูหนู มะเขือเทศ กะหล่ำปี ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ความร้อนพอสมควร ที่ทำให้เขาสุกครับ ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะครับเพราะว่าถ้าใส่น้ำไปแล้วเนี่ย ไข่วุ้นเส้นแฉะไปหมด เราไม่จำเป็นครับผัดอย่างเงี้ยให้เขาหอม แล้วก็กะหล่ำปีเริ่มสุกน่วมนะครับ ผมก็จะใส่ กระเทียมดองพร้อมน้ำนิดหน่อยน้ำกระเทียมดองนะครับ เอาละ จากนั้นแล้วผมก็จะปรุงรสแล้วครับผมใช้น้ำปลานะครับ แล้วก็ น้ำตาลทราย นิดหน่อยครับเพราะเราไม่ได้ใส่ผงชูรสเสร็จแล้วก็ พริกไทย เสร็จแล้วก็ น้ำมันหอยครับ ใช้ไฟแรงๆก็ดีนะครับเพราะจะทำให้ ผักเนี่ยสุกเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้เวลาอยู่ใน กระทะนานเกินไป เราก็จะผัดให้ทุกอย่างร้อนรวมกัน ฟังเสียงก็ได้นะครับว่ามันมีเสียงของน้ำมันเริ่มกระทะเริ่มร้อนมากขึ้น แล้วเราค่อยใส่ ต้นหอมครับ แต่ก่อนที่จะเรายกลงตักเสิร์ฟดีที่สุดคือชิมซะหน่อย อ่ะได้เรียบร้อย แล้ว ไทยก็ถูกโรยอยู่ข้างบนหน้าเพื่อเพิ่มความหอมนี่เลยครับท่านผู้ชมครับวุ้นเส้นผัดกระเทียมดองแล้วผมเพิ่มเห็ดหูหนูลงไปด้วยแล้วก็มีกะหล่ำปีแล้วก็มะเขือเทศยังไงท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องชิมดูก่อนครับ ท่านผู้ชมผัดเนี่ยมันร่วนมันไม่ได้ติดกันเป็นก้อนๆนะครับน้ำมันเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ได้ไข่จะต้องหอมไปกับเส้นเวลาผัดนะครับแต่ว่าต้องชิมครับมีกระเทียมดองมีครบเลยครับ ท่านผู้ชมครับเวลาเราผัดแบบเมื่อกี้คือผัดไข่ให้พอ สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ยีวุ้นเส้นกับไข่ให้ทั่วๆกันถ้าผมตามทันก็จะเห็นว่าใส่ผักลงไปแล้วพอผักนุ่มเนี่ยเราถึงปรุงรสแล้วก็ใส่กระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดองนิดหน่อยสำหรับตอนสุดท้ายสุดเลยนะครับแล้วก็เปิดไฟแรงๆแล้วก็จะออกมากลิ่นกระเทียมหอมกระเทียมดองมากๆเลยแต่ถ้าสมมุติท่านผู้ชมชอบที่จะมีเนื้อสัตว์อาจจะเป็นกุ้งอาจจะเป็นปลาหมึกหรือเพิ่มผักอะไรที่ท่านผู้ชมชอบไปเนี่ยได้เลยนะครับหรือถ้าท่านผู้ชมบอกว่าเป็นมังสวิรัติเอาน้ำมันหอยออกซะเราก็จะได้เป็นมังสวิรัติเหมือนกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งเมนูรอท่านอยู่ในครัวนะครับแต่ตอนนี้เราไปเอาใจคนชอบเส้นกันก่อนครับในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
ค่ะ เอาเป็นเส้นเล็กหมูชิ้นตับตุ๋นรวมกันไปเลยค่ะ ชามใหญ่เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ และวันนี้ค่ะอ้อมมาอยู่ที่แจ้งวัฒนะซอย สิบสี่ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องร้านนี้เลยค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงเสริมเขามีความชำนาญในด้านก๋วยเตี๋ยวเรือมากว่า สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรอชิมก๋วยเตี๋ยวเรือด้านนู้นกันเลยนะคะเรามาดูเคล็ดลับของเขากันดีกว่าค่ะ เริ่มจากการปรุงส่วนผสมต่างๆ จากนั้นก็ใส่หมูลูกชิ้นแล้วก็ตับลงไป ก่อนที่จะนำเส้นเล็กไปผ่านน้ำแล้วลวกกับผักกรอบๆ ราดด้วยน้ำซุปรสเด็ดแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ น้ำซุปก่อนค่ะว่าจะเข้มข้นขนาดไหน หอมเครื่องเทศ หอมซุปหมู ชิมเส้นกันก่อน เส้นเล็กเหนียวนุ่มแล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่นะคะ ที่มันเข้มข้นแบบนี้นะมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชม เส้นเล็กอร่อยมากๆค่ะอ่าเรามาชิมกันที่หมูกันบ้างนะคะ ตุ๋นมาก็ได้กำลังดีกำลังอร่อยเลย และวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะคะ ทางรายการมีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมายกติกาง่ายๆค่ะเพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่ พร้อมชื่อที่อยู่มาร่วมชิงโชคกับแคมเปญลุ้นโชคสองชั้นปีสองกับกิเลนคู่แจกทั้งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์สร้อยคอทองคำเตาไมโครเวฟและรางวัลอื่นๆอีกมากมายหมดเขตสามสิบพฤศจิกายนนี้นะคะ และวันเสาร์หน้านะคะอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปชิมก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอีกพลาดไม่ได้นะคะแต่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา